แนะนำรถหมดสัญญาเช่า 3 คัน คันแรกเป็น revo 2.4G 4 ประตูยกสูง เกียร์ออโต้ ไมล์290,000 กิโลเมตร นี่ ได้หลังคาแคลิบอยนะ คันนี้ราคา 417,000 บาท คันที่ 2 revo 4 ประตูยกสูงเกียร์ออโต้รุ่น E ปี 18 เลขไมล์ 111,000 กิโลเมตร นี่ 111,000 กิโลเมตร คันนี้ราคา 450,000 บาทนะครับ ส่วนคันที่ 3 Honda Civic 1.8 ปี 2014 รุ่นเริ่มต้นนะ คันนี้เลขไมล์อยู่ 170,000 กิโลเมตร เห็นไหม นี่ 117,000 กิโลเมตร 170,000 กิโลเมตร นะครับ ตัวเริ่มต้นนะ คันนี้ราคายังไม่ประกาศนะครับผม ใครสนใจคันไหนโทรมานะครับ 086 354 3692 ครับผม